แรงบันดาลใจเล่ม 6 หนังสือเล่มนี้รวบรวมเอาคำถามคำตอบจากคอลัมน์เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว ในนิตยสารบางกอกรายสัปดาห์ ตั้งแต่ฉบับที่ 2485 จนถึงฉบับที่ 2498 และผนวกเอาบทส่งท้าย คือ แอร์ไม่เย็นขออย่า ซึ่งเคยตีพิมพ์ในนิตยสารเนชั่นสุดสัปดาห์ ฉบับวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2549 เข้าไว้ด้วย มีญาติสนิทมิตรสหายของผมจากโลกนี้ไปแล้วหลายคน แต่เมื่อนึกถึงบรรดาคนที่จากไป จะมีเพียงไม่กี่คนที่ติดอยู่ในความทรงจำเป็นพิเศษ ขอคัดมาเล่าให้ฟังสักสองคน คนแรกคือคุณยายของผมเอง ท่านจากโลกนี้ไปหลังจากมีชีวิตอยู่เกือบ 80 ปี ซึ่งก็นับว่าเป็นเวลานานตามมาตรฐานอายุขัยมนุษย์ยุคปัจจุบัน มรณกรรมของท่านทิ้งอะไรไว้ให้ผมบ้าง ก็ขอให้ดูได้จากบทกลอนนี้ เห็นคนตายก็หมายรู้เดี๋ยวกูด้วย อีกไม่ช้าชราป่วยแล้วม้วยสูญ ศพวางนอนอย่างขอนไม้คล้ายอิฐปูน รอขึ้นเผาให้เอาสูญมานับกาย เหลือเพียงชื่อให้ลือจำทำไมเล่า เขาก็รอคอขึ้นเคียงเรียงจากหาย เหมือนกับเราเฝ้าจดจำแล้วกลับตาย ชื่อก็วายกายก็วางว่างหมดกัน บทกลอนข้างต้นปรากฏอยู่ในนวนิยายเรื่องทางนฤพาน กล่าวได้ว่าหากไม่ใช่เพราะการได้เห็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับผมมาแต่เล็กนอนนิ่งอยู่ในโลงสีขาว กลอนบทนี้ก็คงไม่มีวันปรากฏให้ใครได้อ่านกัน อีกคนหนึ่งที่นำมรณกรรมอันน่าจดจำมาให้ผมคือเพื่อนสนิทที่นั่งทำงานมาด้วยกัน เขาโทรมาหาผมครั้งสุดท้ายตอนอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และบอกว่าเร็วๆนั้นอาจจะบวช เพราะสนใจธรรมะมานาน แต่ยังไม่ได้บวชสักที ผมทราบข่าวของเขาอีกทีก็เมื่อเขาเสียชีวิตจากการเมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้าในจังหวัดบ้านเกิด ความตายของเพื่อนคนนี้เป็นอะไรที่แตกต่างจากความตายของคุณยายผมมาก อย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์จริงที่ทำให้เลิกประมาทเสียได้ ด้วยเหตุที่เพื่อนของผมลาโลกก่อนวัยอันควร เพราะเพิ่งขึ้นเลข 3ไม่นาน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาหน้าตาไม่เหมือนคนอายุสั้น ทุกคนรอบตัวพากันไม่อยากเชื่อว่าเขาตายไปแล้วจริงๆ สิ่งที่ประทับอยู่ในความทรงจำของผม ก็คือคำพูดของเขาเมื่อครั้งนั่งทำงานอยู่ใกล้กัน เขาเปรยขึ้นมาว่า เมื่อคืนเปิดเทปม้วนหนึ่งฟัง เป็นเทปที่ไม่ได้ฟังมาเสียนาน จู่ๆก็นึกขึ้นมาเฉยๆว่าเอ คนเราไม่รู้วันตาย เขาอาจจะฟังเทปม้วนนั้นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ และเทปที่มีอยู่เป็นร้อยๆม้วนในห้อง หลายม้วนก็อาจถูกเปิดเป็นครั้งสุดท้ายไปแล้วเช่นกัน ผมหัวเราะและตอบเขาว่านั่นสิ ระหว่างผมกับเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะไปก่อนไปหลัง ชั่ววูบนั้นผมเกิดความอยากรู้ขึ้นมาจริงๆ แล้วก็คิดว่าคนตายทีหลังนั่นแหละถึงจะมีสิทธิ์ทราบคำตอบนั้น ผมเป็นฝ่ายทราบคำตอบ จะนึกไว้ก็ได้นะครับไม่เสียหายและไม่ใช่เรื่องอัปมงคลหรอกอยากรู้ไหมระหว่างผมกับคุณใครจะไปก่อนกัน ดังตฤณ มีนาคม 2549 คำนำสำนักพิมพ์ ทุกคำถามมีคำตอบ ปุจฉาวิสัชนา มนุษย์กับการตั้งคำถามเป็นของคู่กันตั้งแต่สมัยไหนๆ แต่บางคำถามเราไม่รู้จะหันไปหาใคร หรือไปค้นคว้าที่ไหน และบางครั้งเมื่อได้รับคำตอบมาแล้วกลับสงสัยหนักยิ่งขึ้นไปอีก ตรงนี้เป็นความพิเศษของพระพุทธศาสนา และเป็นความมหัศจรรย์ของพุทธปัญญาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นบรมครูเอกของโลก ทรงเป็นพระสัพพัญญูผู้รู้รอบสามารถแจกแจงอธิบายธรรมชาติทุกสิ่งได้อย่างมีหลักการเป็นเหตุเป็นผล เพียงแต่ว่าพุทธปัญญาที่พระองค์ทรงประทานไว้ให้นั้น มนุษย์เราจะมีปัญญาเข้าถึงได้ในระดับใด หากเราย้อนกลับไป 2,000 กว่าปี แล้วอธิบายเรื่องการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์มารดา ตั้งแต่การปฏิสนธิจนกระทั่งการเจริญเติบโตในสัปดาห์แรก จนสัปดาห์สุดท้ายคงไม่มีชาวภารตะสมัยนั้นตามทันแน่นอน เพราะระบบอัลตราซาวด์เพิ่งถูกคิดค้นเมื่อไม่นานมานี้และการถอดรหัสพันธุกรรมสิ่งมีชีวิต หรือที่นิยมเรียกกันว่า DNA ก็เพิ่งสามารถทำกันได้ประมาณสัก50 ปีที่ผ่านมานี้เอง เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว เป็นความพยายามของคุณดังตฤณ ที่ต้องการนำเสนอคำตอบมากมายหลายแง่มุมในการเกิด การมีชีวิตและการตาย เพื่อให้มนุษย์อย่างเราๆทั้งหลายที่ยังเต็มไปด้วยข้อสงสัยนานับประการ ได้เกิดความกระจ่างแจ้งเกิดความมั่นใจ เกิดความศรัทธาที่จะเดินทางต่อไปในเส้นทางอันยาวไกล เพราะหากเรายังเป็นนักเดินทาง การสะสมเสบียงไว้เลี้ยงตัวนั้นสำคัญยิ่งจริงหรือไม่ครับ ขอให้ทุกท่านเตรียมเสบียงเอาไว้ด้วยความไม่ประมาทครับ ดนัยจันเจ้าฉายกันยายน 2548 สารบัญ คำนำสำนักพิมพ์หน้า 7 แรงบันดาลใจหน้า 9 แท้งลูกเกิดจากกรรมใดหน้า 19 วิญญาณเด็กอาฆาตมีจริงไหม หน้า 22 ทำไมทำแท้งถึงเป็นบาป หน้า 25 ถูกข่มขืนแล้วท้องควรทำแท้งไหม หน้า 27 ทำอย่างไรจะเลิกหดหู่ สำนึกผิดจากการทำแท้ง หน้า 29 อยากทำคุณไถ่โทษจากการทำแท้ง หน้า 30 โทษของการทำแท้งหนักแค่ไหน หน้า 33 ให้เพื่อนยืมเงินไปทำแท้งบาปไหม หน้า 34 บุญที่ทำให้เสียงดี หน้า 37 กรรมอะไรทำให้เสียงแย่ หน้า 44 ผลที่ได้จากการใช้เสียงเผยแผ่ธรรมะ หน้า 51 ปากกับใจไม่ตรงกันมีผลกับเสียงอย่างไร หน้า 58 ทำไมบางคนหน้าสวยหุ่นไม่ดี หน้า 63 กรรมที่ทำให้หลงเชื่อผิดๆ หน้า 71 เป็นเมียน้อยถือว่าเลวแค่ไหน หน้า 77 อยากหยุดเป็นเมียน้อยทำอย่างไร หน้า 87 คำอวยพรมีผลจริงไหม หน้า 91 สัตว์นำโชคเป็นเพียงความเชื่อหรือเรื่องจริง หน้า 100 กรรมที่ทำให้มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตโดยไม่ต้องทำงาน หน้า 105 กินเหล้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนจะผิดได้อย่างไร หน้า 112 การทำทานที่ดีต้องตั้งจิตอย่างไรกันแน่ หน้า 119 เหตุผลที่พระโสดาบันปิดอบายได้ถาวร หน้า 122 ชาติแรกมีขึ้นมาเมื่อไร หน้า 131 พุทธทำนายปลอม หน้า 135 สงสัยพุทธลีลา หน้า 140 จะแก้อาการพูดเพ้อเจ้อได้อย่างไร หน้า 145 ให้เพื่อนลอกข้อสอบบาปไหม หน้า 147 เจอเจ้านายเลวๆประจำ หน้า 150 บางคนคิด ทำดี ทำไมไม่มีอุปสรรคเลย หน้า 154 กราบพระปฏิมาแล้วพลอยไหว้คนอื่นด้วยใจแบบเดียวกัน หน้า 155 สวยจัดกับเก่งจัดอยู่ในคนคนเดียวได้ไหม หน้า 159 การสนทนาทางอินเทอร์เน็ตเป็นกายกรรมหรือวจีกรรม หน้า 166 สมีเป็นอุปัชฌาย์ได้หรือไม่ หน้า 169 ขาดความมั่นใจในตัวเองอย่างแรง หน้า 172 ทำไมบางคนประเมินตัวเองสูงหรือต่ำเกินไปเสมอ หน้า 176 เชื่อบุญบาปแล้วไม่สบายใจเลย หน้า 179 พุทธนิมิตเป็นของจริงหรือไม่ หน้า 183 พระพุทธองค์บัญชาทุกสิ่งได้ตามพระทัยไหม หน้า 190 บทส่งท้าย แอร์ไม่เย็นขออย่า หน้า 195 เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว 6